นี่ก็เป็นอาหารปลาลดต้นทุนของเรานะครับ สูตรนี้ก็จะไม่มีรำมาผสมนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ดูกันนะครับ หญ้าเนเปียสับนะครับ อาหารเม็ดนะครับ ขี้วัวนะครับ ขี้วัวนม กากถั่วเหลืองนะครับ นี่ กากถั่วเหลืองนะครับ กากถั่วเหลืองนี่ 3 กิโลนะครับ กากถั่วเหลืองแล้วก็น้ำโจ้นะครับ น้ำโจ้เป็นภาษาเหนือนะครับ เป็นน้ำมาจากการต้มเหล้านะ เป็นข้าวนะครับ ข้าวต้มที่เหลือมาจากการต้มเหล้านั่นเองนะครับ แล้วก็มีไก่บดนะครับ นี่นะครับ ไก่บดหมูบดนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงปลาอย่างอื่นด้วยนะครับ นี่ครับ ถุงไก่บดหมูบดของเราก็จะแบบนี้นะครับ ไก่บดหมูบด แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำจุลินทรีย์นะครับ น้ำ EM น้ำกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาล EM น้ำหมักปลานะครับ เกลือนะครับ รวมกัน แล้วก็เอาทุกอย่างมารวมๆกันนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ หญ้าเนเปียนี่สั่งมาตันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ที่ 300 โลนะครับ 350 กิโลนะครับ กระสอบละ 25 กิโลนะครับ นู่นนะครับ ที่ทำทิ้งไว้นะครับ นู่นนะครับ แล้วก็ตักใส่ถุงไว้นะครับ ตักใส่ถุงชั่งที่กระสอบละ 15 กิโลนะครับ ยกง่ายนะครับ ไม่ได้หนักมากนะครับ แล้วก็ถุงเราก็มีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าใส่ 10 กิโลแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นสับต้นกล้วยนะครับ ถุงละ 10 โลนะครับ ถุงละ 10 กิโล แต่ว่านี่เราสั่งมาตันหนึ่ง มันก็ถ้าเอาถุงละ 10 โลมันก็ต้องใช้ถุงเยอะนะครับ เราไม่ได้มีถุงว่างขนาดนั้นนะครับ ส่วนนู่นก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ซื้อมา 100 ลูกนะครับ นี่ก็เป็นกากถั่วเหลืองนะครับ เอามาผสมกันนะครับ เป็นบ่อปลานะครับ เป็นปลากินพืชนะครับ ลดต้นทุนปลากินพืชกินเนื้อนะครับ กินได้หมดนะครับ ลดต้นทุน กระสอบหนึ่ง 15 กิโลนะครับ ติดกิโลละบาท บาทกว่าๆนะครับ บาทหนึ่ง 2 บาทนะครับ ก็หาอะไรเป็นรวมๆกันนะครับ ถ้ามีรำมันก็จะ อีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนู้นก็จะเป็นรำนะครับ สูตร 6 4 เอี่ยวก็จะเป็นหญ้า 6 รำ 4 เอี่ยวก็คือหัวอาหารเม็ดนะครับ ส่วนนี้ก็คือสูตรรวมนะครับ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะครับ ใส่ไปหมักให้เข้ากันนะครับ อีก 2 เดือนนะครับ ปลากินได้สบายเลยนะครับ เทให้ปลากินนี่ ปลาโตไวนะครับ โปรตีนสูงนะครับ กากถั่วเหลือง อาหารเม็ดขี้วัวนะครับ นี่เนื้อ มีเนื้อบดข้าวนะครับ รับรองว่าสูตรนี้โตเร็วแน่นอนครับ มีน้ำจุลินทรีย์น้ำหมักด้วยนะครับ น้ำไม่เสียนะครับ ปลาโตเร็วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ